นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะระณังสุขัง อะหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกา ยักขพันตา พัทภูริโต เวสสะพุทธะ พุทธังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะระณังสุขัง อะหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกา ยักขพันตา พัทภูริโต เวสสะพุทธะ พุทธังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะระณังสุขัง อะหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกา ยักขพันตา พัทภูริโต เวสสะพุทธะ พุทธังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะระณังสุขัง อะหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกา ยักขพันตา พัทภูริโต เวสสะพุทธะ พุทธังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะระณังสุขัง อะหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกา ยักขพันตา พัทภูริโต เวสสะพุทธะ พุทธังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ